ภาพพริ้งกันจ๋าวันนี้นะคะ ขอเวลาคุณสาวๆ 15 นาทีเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะเช้ามามันขี้เกียจจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะต้องทำตัวให้เรากระชุ่มกระชวยค่ะ 15 นาทีนะคะ เริ่มเลยไหมคะพี่เกดค่ะ
ไม่สำ
จำตอนเด็กๆได้ไหมเด็กๆเวลาพอเราไปโรงเรียนเขาจะมีแบบกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือ
มุนมุนโอเค
อันนี้เรียกว่าเป็นเหมือนกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนแต่เป็นสำหรับผู้หญิงที่โตแล้ว มันก็ต้อง hardcore ขึ้นมานิดหนึ่ง
โอเคค่ะมา
เช้าตื่นมานะคะคุณผู้ชมคะเริ่มจากการดื่มน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ๆ
โอเค
ดื่มน้ำก่อนเลย เสร็จแล้วไม่ต้องเปลี่ยนชุด ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรทั้งสิ้นไปเลยค่ะ เริ่มกันที่ push up ค่ะ
อ่ะพี่เหรอ
ค่ะหันหน้าไปทางนู้น
อ่ะ
สำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มนะคะ เอาเข่าตั้งไว้ได้เพื่อลดแรง ทีนี้พี่ขา
ค่ะ
ขยับไปค่ะ เอาแขนเดินไปข้างหน้าแขนเท่าไหร่ค่ะพี่
โอเคค่ะ
ไม่ให้ไหล่ใหญ่นะคะ ให้แขนเท่าไหร่แล้วเวลาที่เรา push up ลงมาเนี่ยให้งอศอกติดลำตัว หายใจเข้า มองไปข้างหน้าอย่าก้ม หายใจออก อย่างนี้นะคะ หายใจเข้า
โอเค
ทำอย่างนี้นะคะ 30 วินาที
อ่า
ก้นอย่าโด่งนะคะ นี่คือท่าแรก 30 วินาที เสร็จแล้วลุกขึ้นมาค่ะพี่
ลุกค่ะ
กระโดดตบค่ะ1นาที1นาทีนะคะ เราจะมีโทรศัพท์มือถือใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เราก็จะมีโดดไปค่ะโดดไปค่ะยังค่ะ
ถึงยัง ครบยัง
โดดไปนะคะ อันนี้เป็นการจับนาฬิกานะคะ ก็ตั้งไว้ได้เลย
ครบยัง
ครบค่ะ ลงมา plank ค่ะ1นาทีค่ะหันหน้าทางนู้นค่ะ
โอ้
plank ค่ะ บางคนถ้าสมมติว่าเจ็บข้อมือนะคะ plank อย่างพี่เกดก็ได้ก็คือข้อศอก แต่ว่าถ้าข้อมือสบายๆ
โอ้ยสั่นแล้วค่ะสั่น
ก็ขึ้นมาก็ได้นะคะ เป็นเวลาพี่เกดคะ กดก้นลงค่ะ
ค่ะ
ดึงตรงนี้ขึ้น
ไม่อ่ะ
ดันตรงนี้ขึ้น ดันหลังขึ้น ไม่ร้องนะคะ เข่าตึงค่ะ ถ้าให้ง่ายหน่อยนะคะ สามารถเอาเท้าแยกออกให้ระหว่างอันนี้จะง่ายขึ้น
โอ้อันนี้เบาขึ้นค่ะ
ก้นลงค่ะ ถูกต้อง1นาทีลุกขึ้นมาค่ะ
อ่ะ
โดดต่อไป1นาทีค่ะ
โอเคค่ะ
1นาทีค่ะ
พี่ตื่นแล้วค่ะ โอเค
push up ค่ะ30วิค่ะ
นี่มันรายการอะไรเนี่ย
กดลงค่ะเข่าข้อศอกอย่ากางค่ะข้อศอกอย่ากาง อย่างนี้นะคะ สมมติว่ามือกางอย่างนี้ใช่ไหมคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกแขนแนบลำตัวไว้นะคะไหล่จะได้ไม่ใหญ่
ดูเขา
ครบ30วินาทีกระโดดตบอีก1นาทีค่ะพี่
ค่ะ
ไป1 2 3 4 พี่ดูหน้ามีเลือดฝาดมากโอเคค่ะคุณผู้ชมคะตามอีก1ที
สดชื่น
push up มาถึง push up เลย30วินะคะแล้วก็กระโดดตบ1นาที plank 1 นาที ขึ้นมากระโดดตบ 1 นาที ลงไป push up นะคะ 30 วินาที จบที่กระโดดตบ 1 นาที นี่คือการบริหาร ถ้ามีแรงทำ2เซตนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 นาที
ค่ะ
หลังจากนั้นลุกขึ้นมาค่ะ บางทีร่างกายเราตื่น แต่เราจะบอกว่าตาเราไม่ตื่น
ตื่นเลยค่ะ มันตื่นนะ
ตื่นไหม
ตื่น
แต่บางทีเราต้องบริหารดวงตาบ้างค่ะ ใช้วิธีการมองไปทางซ้ายให้สุด
ค่ะ
มองไปทางขวา เฉพาะดวงตานะคะ ให้สุด มองกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเอามือถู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 กันให้ร้อน ให้ร้อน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  เสร็จแล้วใช้ฝ่ามือเนี่ยค่ะ ประคบดวงตา นะ เสร็จแล้วนวดท้อง
ตาร้อนเลย
นวดท้องนิดนึงจะช่วยในการขับถ่าย บางคนอาจจะมีปัญหาในการ
หมายถึงบีบเอาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่นวดท้องหรือว่าเวลาแปรงฟันนะคะ ก็ให้ยืนหมุนเป็นเลข 8เป็นการนวดลำไส้แล้วเลข8เลข8
โอเค เลขแปดเหรอ โอ้
เสร็จแล้ว
โอ้ดูดีดูดี
มองกระจกค่ะคุณผู้ชมคะให้ยิ้มแล้วพูดสิ่งที่ดีกับตัวเองอย่าเพิ่งตื่นมาแล้วแบบทำไมฉันอ้วนทำไมฉัน เหนื่อยทำไมฉันน่าหยุด
อ่ะ
อย่าเพิ่งพูดสิ่งที่แย่กับตัวเอง พูดถึงสิ่งที่ดีๆกับตัวเองยิ้มให้ตัวเอง แล้วไปอาบน้ำค่ะ รับรองว่าวันนั้นคุณจะมีเรียกว่า เหงื่อออกนะยู
ระบบเผาผลาญดีมาก
มันจะเป็นการเรียกว่าสตาร์ทเครื่องของการระบบเผาผลาญของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยกระชุ่มกระชวยไปทั้งวันด้วย รับรองว่าวันนั้นเป็นวันดีของคุณอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งวันแน่นอน
ใช่เลยค่ะ
15 นาทีนะคะคุณสาวค่ะ
โอเคค่ะ
ขอให้ตื่นเช้าขึ้นมาเพียง 15 นาที รับรองว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาคุยกับฮวงจุ้ยห้องครัวกับพี่เกดค่ะ